อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ นี่ครับคือการล้างลอตเตอรี่นะ เอาต้องปั่นไว้งี้บ่ ฮะ
ไอ้นี่มันเนาะ ถ้ามีน้ำมาปั่นเลยถ้ามีน้ำตามขึ้นมา
ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ก็เสร็จแล้ว ฉีดงี้เลยบ่ฉีดงี้ออกอยู่บ่ ฮะ อ๋ออันนี้อันนี้คันเร่งมือนะ นี่ครับไปปั่นมาก็มาล้างครับ ให้ช่างบอมจัดการเอง จะได้ไม่เป็นสนิมครับ อืม พ่อนิ้วตัวนี้ทำไมเป็นรูวะ มันโดนปั่นเนี่ย
แล้วที่ อันนี้ไอ้ต้าทำติดเลย
อ๋อใช่ไหมเป็นรู
แล้วมันพอมาที่ไอ้ต้าถอยหลัง
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันบางอยู่
ใช่ไหม
ของของคูบต้าหนาเขาดีนี่มันทำเขาทำใหม่
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ของครัวตานี่
ของคูบต้าแต่เขาทำนี่ใหม่ไง มันบางของคูบต้าหนาวนี่หนาว
อ๋อ ทำไมตรงนี้ก็หักแล้ว ตรงนี้ก็
มันบางไง
เนาะมันบางแล้วน่ะ เหล็กบาง เข้ามาพับเอาแล้วก็เชื่อม ช่างบอมนี่สู้ครับฝนตกแค่ไหนเราก็สู้ สุดยอดเลย นี่ก็เอามาจอดไว้ ในอู่แล้วครับ เรียบร้อย ฉีดฉีดก็พอแล้วฉีดฉีดไอ้โคลนมันออกก็พอแล้ว อ๋อนี่บอก
เดี๋ยว
แจ๋วไหม
มาแล้ว หักไปหลายอันนั่นนี่
ฮะ
หักไปหลายอัน
มันมีหักเลยนี่
นี่ที่มันถูกตองไม้ถูกเลยมันมันตักเองนะ
อ๋อ ใช่ไหม
ตัก
อันนี้ก็ยังหักอยู่นี่โอ้หักเลยเนาะเออเนาะ
อ่ะหักหมด
อันนี้ก็หัก
ต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าเอาไปตีอะไร
แบบ
อันตรายเนี่ย
ฮะ ถ้าหักแบบนี้ไม่ไม่เป็นไรนี่
เป็นมันปั่นไม่ค่อยละเอียดมันปั่นไม่ค่อยงานไม่ค่อยเนี่ย
ใช่ไหม ปันไม่ค่อยละเอียดเนาะ โอ้หักเยอะเลย
นี่ต้องใช้ ต้องเปลี่ยนใหม่แต่ตรงนี้อันตราย
เป็นไร ฮะ
เปลี่ยนไม่ได้นะ มือบาดเดี๋ยวมันบาดมือเลยมัน
มือ ใช่ไหม
อันตราย
จับนี่บาดมือเลยนี่
อืมถ้าผิดพลาดหนึ่งก็บาดมือเลย
มันคมขนาดเลยบ่
ผมมีจับด้วย
คมไหม
จับด้วยเอ็งไม่จับด้วย
ตาละ
จับมันข้างด้วย
เออว่ะคมว่ะ กลืดกลืดกลืดเหมือนมีดเลย
คุณกินซาอะไรนี่โจทย์
โคตรคมอ่ะ นี่ก็เอามาล้างกันครับแล้วค่อยเอาไปเก็บ วันนี้ฝนก็รินรินครับทั้งวันครับวันนี้ รินทั้งวันเลย
ได้ทำอะไรนะครับทำงานก็ได้ทำ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ มันเหมือนหักปุ๊บมันไม่ได้ศูนย์มันเนาะ ใช่ไหม
ปั่นไม่ค่อยละ
ต้องล้างพอแล้วช่างบ๋อ
ไปเอาให้ดีตรงนี้บอลตรงนี้มันขึ้นเลย
อะไรนะ
ตรงนี้มันขึ้นเลย
เอาใช่ไหมพอล้างให้สะอาดเลยใช่ไหม
ล้างให้เลยให้ตรงนี้มันแตกต่าง เนี่ยคือมันก็เตะตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
ก็ มันเป็นไรวะ
เป็นอย่างนี้เลย
เกิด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 งี้นะ
น้ำมันแห้ง ไอ้ปล่อยมาเชื่อมตรงนี้นะ
เป็นไร
ไม่ต้องเชื่อมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสาย
มันเป็นน้ำมันบอก
อ้อมแล้วก็อ้อมไปตรงนี้ได้
เออ นี่ครับพี่น้อง นี่ปั่นได้นิดเดียวเองนะปั่นได้นิดเดียวเอง เอาอันนี้ไปเก็บแล้วก็จะใส่ พานนี้คืนครับพานไทยคืน นู่นพานยกร่องก็อยู่ทางนู้นครับพานยกร่อง เดี๋ยวผมจะไปถอด ถอดแบตแมคโครก่อน เดี๋ยวแบตมันหมดครับ แบตหมดนี่แย่เลยแล้วต้องเอาไปชาร์จอีกชิบหายกัน ต้องถอดแบตก่อน ใส่ไปแจวะ เฮ้ย ถอดแบตอีกแล้ว เนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง ถอดออกเฉยๆ ไม่เป็นไร ถอดขั้วเดียวพอครับ เดี๋ยวจะเอาแบตนี้ไปชาร์จ สี่ลูกเลยครับพี่น้อง ชาร์จสี่ลูกเลย นี่ยังไม่ได้ออกงานเลยนะครับยังไม่ได้ออกงานครับ ต้องรอให้ฝนหยุดนู่นแหละถึงจะได้ออกจริงๆครับ อันนี้ก็ต้องจอดไว้ก่อนนะ แม่งก็ เลาะๆแหละๆแถวนี้ก่อน ถ้าลงไปก็จะเหมือนรถไถครับถ้าจะลงงานตอนนี้ก็จะเหมือนรถไถแบบนี้นะ มันลำบากมาก มันลงงานลำบากครับ ฝนมันตกแบบนี้มันกระปิดกระปอย มันพอกระเทือนครับมันพอกระเทือน มันลงไม่ได้หรอกครับ หน้าฝนครับไม่มีใครลงงานกันหรอกครับมีแต่เขาจอดครับ ลงไปก็ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มครับพี่น้องก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ